เวลาที่เราจะทำความสะอาดสระ อันนี้คือน้ำพุนะคะ จะให้ดูนี่ เขามีน้ำพุให้ด้วยไว้ให้เด็กเล่น สระนี้จะเปิดทุกวันศุกร์ แต่ว่าเราก็ดูตามฤดูกาล ดูตามสภาพอากาศ ถ้าอากาศร้อนมากเราก็ไม่ให้เด็กเล่นนะเนาะ ก็จะให้เด็กเล่นก่อนนอน ประมาณ 10 โมง ก็จะทำความสะอาดแล้วค่ะ จะปล่อยน้ำทิ้งแล้ว วันนี้วันศุกร์ด้วย เดี๋ยวก็จะปล่อยน้ำทิ้งแล้วค่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดสระต่อก่อนนะ